เรามาอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิวันที่ สอง เมษายนนะครับ เข้าสู่ไตรมาสที่ สอง แล้วนะฮะ บรรยากาศคึกคักมากไปดูกันครับ ผมอยู่ที่ Exit B-Boy นะครับ ชั้น สอง ประตู ห้า ต่อประตู หก ในบ่ายวันนี้นะครับ วันที่ สอง นะครับ ผู้โดยสารยังคงเดินทางเข้ามากันอย่างต่อเนื่องนะครับ จริงๆนะทุกคน เท่าที่เห็นตอนบ่ายนะครับ จะเริ่มเห็นบรรยากาศเที่ยวบินที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปหรือโซนเอเชียนะฮะ และวันนี้นะครับเรามาอัปเดตตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้าไทยนะครับ สะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ ปีนี้นะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งไตรมาสแรกนะฮะ ข้อมูลจากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงการท่องเที่ยวนะฮะ นักท่องเที่ยวเข้าไทยตัวเลขตอนนี้อยู่ที่ เก้า จุดสามเจ็ด ล้านคนโดยประมาณนะครับ หนึ่งไตรมาสแรกเฉลี่ยเดือนละ สาม ล้านเป็นอย่างน้อยนะฮะ ซึ่งตัวเลขนี้จะเห็นได้ว่ามีประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ และโดยที่นะครับ แรงกิ้งยังคงยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ อันดับ หนึ่งถึงห้า นะฮะ ยังคงเป็นอันดับ หนึ่ง เป็นจีนนะครับ อันดับ สอง มาเลเซียนะครับ อันดับ สาม รัสเซียนะครับ อันดับ สี่ เกาหลีใต้ และปิดท้ายที่อินเดียเหมือนเดิมนะครับ แรงกิ้งยังคงเหมือนเดิมเลยฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ ตัวเลขขึ้นไปแต่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านโดยประมาณนะครับ รั้งอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะครับ ตามมาด้วยมาเลเซียนะครับทุกคน ตอนนี้ตัวเลขสะสมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านโดยประมาณเหมือนกันฮะ ขณะที่อันดับสามนะครับ ประเทศรัสเซียนะครับ มีตัวเลขผู้โดยสารนักท่องเที่ยวที่เข้าไทยอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น คนโดยประมาณนะครับ ส่วนประเทศอันดับสี่นะครับ เกาหลีใต้นะครับ มีผู้โดยสารนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น คนโดยประมาณ สุดท้ายอินเดียนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น คนโดยประมาณนะครับ สะสมจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมข้อมูลที่ไตรมาสแรกของประเทศไทยครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะทุกคนข้อมูลนี้นะครับ กองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาได้หมายเหตุไว้ว่าตัวเลขนี้ยังไม่รวมกับ ผู้โดยผู้โดยสารนะครับ นักท่องเที่ยวที่เดินทางโดยใช้บัตรผ่านแดนนะครับ ก็คือตอนนี้นะฮะถือว่าผู้โดยสารเข้าไทยมาเยอะมากนะครับ สะสมอยู่ที่ เก้าจุดสามเจ็ด ล้าน แค่เพียงหนึ่งไตรมาสเท่านั้นนะฮะ คือ สาม เดือนแรกนะฮะ ทุกคนตอนนี้นะฮะ ในพื้นที่ของ Exit B-Boy นะ มีกลุ่มกรุ๊ปทัวร์โซนยุโรปนะ ผมเดารัสเซียนะฮะ กำลังมารออยู่แล้วนะครับ ที่ด้านหน้านะฮะ พร้อมจะออกไปขึ้นรถบัสข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเนี่ย ที่เราติดตามกันทุกวันนะทุกคน เส้นทางออกหลักของกลุ่มกรุ๊ปทัวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนไหนนะ ใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะฮะ จะออกจาก Exit B-Boy แล้วหักซ้ายนะครับ ผ่านประตู หก แบบนี้นะฮะ แล้วเข้ามาในตัวอาคารที่ชั้น สอง ประตู เจ็ด ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับพี่เขาดีกว่าข้างล่างครับ เข้ามาแล้วที่ชั้นสองประตูเจ็ดนะครับกรุ๊ปทัวร์โซนรัสเซียมักจะลงไปด้านโน้นนะครับทางลาดนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ใช้โทรลีก็ลงได้เลยนะสำหรับทางลาดนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกนะครับข้างหลังผมมีทั้งลิฟต์แล้วก็บันไดเลื่อนนะครับยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะครับผมดูริมซ้ายมากๆในตอนนี้ดูแบบชิดขอบเลยฮะทางเดิน เอาดีๆนะทุกคนจริงๆหลังๆอ่ะบางกรุ๊ปทัวร์ของโซนรัสเซียหรือโซนยุโรปอ่ะเขาก็ยังไม่ออกเลยนะครับอาจจะยังรอกลุ่มนะครับกรุ๊ปเดียวกันนะครับที่ยังทยอยเข้ามาอันนี้เขาเข้าไปด้านนู้นกรุ๊ปหนึ่งเลยนะแล้วเหลืออยู่ด้านนอกอีกกรุ๊ปหนึ่งซึ่งหลังๆอ่ะเขาจะ มาลงตรงนี้เอ้าทุกคนผมคิดว่าทางเลื่อนน่าจะเสียนะเปลี่ยนไปทางขึ้นแทนก็เดี๋ยวไปลงด้านนู้นก็ได้ครับที่นี่สามารถยืดหยุ่นนะครับสามารถเปลี่ยนเส้นทางขึ้นและลงได้อย่างอัตโนมัตินะทุกคนได้ตลอดเวลานะฮะดูเส้นทางกันดีๆด้วยครับจุดข้างหน้าที่เรากำลังจะเดินตามกรุ๊ปทัวร์ทรงยุโรปกลุ่มนี้ไปนะฮะจะเป็นจุดออกที่ผู้โดยสารมักจะออกมาจากโถง Exit C Cat Mail ชั้นสองประตูเก้าต่อประตูสิบได้เหมือนกันนะฮะแล้วมาเข้าในตัวอาคารที่ชั้นสองประตูแปดนะครับตอนนี้นะครับทางเลื่อนนะครับถูกเปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยนะครับก็ปรับแก้ไขกันได้ครับมาลงที่ชั้นสองประตูแปดแบบนี้ฮะจริงๆนะทุกคน <laughs> ผมยืนตรงนี้มาประมาณประมาณหนึ่งนะฮะด้วยเส้นทางที่มันเปลี่ยนไปนะครับพี่ไกด์ทัวร์ผมคิดว่าเขาก็ปรับตัวกันได้ดีนะครับแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางมาลงตรงนี้นะครับส่วนข้างบนนะทุกคนชั้นสามนะที่ลงมานะฮะก็ลงมาสมทบข้างล่างด้วยนะอือมา จำนวนตัวเลข เก้าจุดสาม ล้านนะครับในไตรมาสแรกไม่ไกลเกินจริงถ้าจะแตะสิบล้านภายในก่อนสงกรานต์นะครับ รอดูตัวเลขกันเลยครับจุดนี้สามารถมารอญาติได้นะถ้าเกิดใครที่มารอญาติที่เดินทางมาจากต่างประเทศและแต่ว่าต้องนัดกันนะเพื่อจะมาออกที่ Exit C Cat Mail แบบนี้ฮะพอทุกคนลงตามผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์ไปที่ชั้นหนึ่งนะครับไปดูบรรยากาศข้างล่างกันหน่อยว่าผู้คนจะคึกคักขนาดไหนรอติดตามเลยนะฮะที่นี่คือชั้นหนึ่งประตูเจ็ดนะทุกคนผมยังลงไปไม่แตะพื้นเลยนะ ดูจำนวนผู้โดยสารที่รออยู่ไม่ได้มีแต่กลุ่มกรุ๊ปทัวร์โซน เอ่อยุโรปหรือรัสเซียนะทุกคนก็จะมีกรุ๊ปทัวร์โซนเอเชียนะผมเดานะจีนนะ อยู่ข้างหน้าหนึ่งกรุ๊ปกับอยู่ด้านนอกอาคารนะที่ชั้นหนึ่งประตูเจ็ดอีกหนึ่งกรุ๊ปนะ ตอนแรกในใจผมนะจะไปติดตามกรุ๊ปทัวร์ทรงยุโรปทรงรัสเซียนะฮะแต่พอดีเห็นกรุ๊ปทัวร์โซนเอเชียซะก่อนนะบ้านเรานะฮะมาเที่ยวกันหนุกหนานมากเป็นกลุ่มวัยรุ่นทั้งนั้นเลยทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูด้านนอกนะทุกคนไม่แน่ใจว่ากรุ๊ปนี้จะอยู่ข้างในกันอีกประมาณไหนจนกว่าจะรวมพลกันครบนะฮะ ด้านนอกอาคารต้องมาทุกคนชั้นหนึ่งประตูเจ็ด นอกอาคารนะฮะก่อนจะไปขึ้นรถบัสนะฮะมีอีกหนึ่งกรุ๊ปนะครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์นะนี่จริงๆทัวร์จริงๆแต่กี้เหมือนเป็นกลุ่มน้องนักศึกษาน่าจะมาดูงานมาสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยแต่กลุ่มนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเลยนะครับ เดาว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์ทรงเอเชียทรงจีนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ประเทศไทยครับอ่ะ ผมก็จะมานั่งตรงจุดซื้อตั๋วของรถบัส Express Line เอส หนึ่ง นะแต่กรุ๊ปทัวร์เขาออกกันแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเดินตามที่จ้า ไปครับ เดินตามไปดูว่ารถจอดตรงไหนซึ่งจริงๆโซนยุโรปเขาขึ้นไปแล้วนะด้านตะกี้นะฮะที่เราเดินตามกันมา แต่กรุ๊ปทัวร์โซนจีนนะครับรถน่าจะจอดใกล้มากนะ รอกลุ่มกันแป๊บเดียวก็เรียกมาขึ้นรถแบบนี้ได้เลย ถือว่าใกล้สุดครับและจากตัวเลขข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับตอนนี้ผู้โดยสารเข้าไทย เก้าจุดเจ็ดสาม ล้านคนนะครับณหนึ่งไตรมาสตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับถือว่าเป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับเดือนละสามล้านนะครับดังนั้นเรามาประเมินกันต่อนะครับถ้าผู้โดยสารเข้าไทยโดยเฉลี่ยต่อวันนะครับ เก้าหมื่น คนต่อวันนะครับเราจะได้จำนวนผู้โดยสารยอดเข้าไทยครบสิบล้านคนประมาณวันที่เจ็ดเมษายนผมว่าก็น่าจะได้แล้วนะโอ้ก่อนสงกรานต์แน่นอนครับเดี๋ยวเรามารอดูนะฮะตัวเลขสัปดาห์หน้าช่วงสงกรานต์จะกระโดดไปถึงขนาดไหนครับผมเชื่อว่าเทศกาลสงกรานต์ดึงดูดผู้โดยสารให้มาเที่ยวไทยอย่างแน่นอนนะครับบริการทุกระดับประทับใจผมตามมาส่งพี่เขาถึงที่นะพร้อมกับธงสีส้มแดงนะครับรถจอดอยู่ประมาณกลางๆนะระหว่างประตูเจ็ดกับประตูโอ้ตรงนี้ไม่มีประตูหกนะฮะชั้นหนึ่งมีแค่ประตูเจ็ดกับประตูสี่นะครับอยู่ตรงประมาณกลางๆนะครับขอให้เดินทางไปเที่ยวกันอย่างจอยๆนะฮะสงกรานต์รอทุกคนอยู่กับจริงๆข้างๆกันนะทุกคนผู้โดยสารทรงยุโรปนะครับตอนนี้กระเป๋าแน่นแล้วข้างล่างน่าจะขึ้นไปรอข้างบนกันเกือบหมดแล้วแหละผมว่านะเกือบหมดแล้วแหละฮะ เข้าไปในเมืองรวดเร็วมากๆครับ จริงๆนะทุกคนช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับจะมีรถบัสที่มารับกรุ๊ปทัวร์นะครับเข้าเข้าออกออกอยู่เรื่อยๆนะฮะอันนี้เป็นอีกคันหนึ่งครับที่ผู้โดยสารมามามาขึ้นรถกันแล้วนะฮะก่อนหน้านะฮะกับข้างๆผมที่เป็นกลุ่มผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์ทรงรัสเซียและจีนนะฮะกำลังจะรอออกนะครับผมเดินกลับเข้ามาในตัวอาคารนะชั้นหนึ่งประตูเจ็ดแล้วก็จะเห็นบริการอุ้ยทุกคนร้านนี้เปิดใหม่เปิดแล้วนะชื่อร้าน Subway ตอนแรกผมกะว่าตอนไลฟ์สดตอนเที่ยงจะพามาดูนะวิขายดีอยู่เด้อทุกคน ขายดีอยู่นะ Subway อยู่ตรงชั้นหนึ่งประตูเจ็ดนะครับแล้วก็ผมว่าเหมาะมากเลยนะกับ รองรับผู้โดยสารแบบนี้นะฮะหิวๆก่อนออกเดินทางเข้าไปในเมืองฮะแวะได้ และที่นี่คือชั้นหนึ่งประตูแปดนะครับ Magic Food Point นะครับ ร้านอาหาร food court นะครับราคากันเองราคาเหมือนในเมืองนะทุกคนข้างหน้าเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ทุกคนดูข้างในนะ ดูความแน่นนะ ของพี่ๆกรุ๊ปทัวร์นะเพราะว่าเขาจะจอดรถเข็นหรือ trolley ไปข้างนอกนะฮะไม่เอาเข้านะได้แค่กระเป๋านะหรือจะฝากกระเป๋าไว้ข้างนอกก็ได้ก็จะสะดวกอีกนิดนึงนะฮะปากทางเข้าเป็นแบบนี้เลยฮะแน่นมากในช่วงกรุ๊ปทัวร์กำลังลงนะครับ เดี๋ยวไว้เป็นโอกาสหน้าครับผมจะมาอัปเดต Magic Food Point ให้นะว่าตอนนี้เมนูอาหารกับราคาเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วนะฮะนี่เลยนี่ผมกำลังจะเดินออกนะทุกคน ผู้โดยสารส่วนเข้าออกตลอดนะครับที่นี่ราคาถูกจริงทุกคนราคาเหมือนในเมืองห้าสิบหกสิบมี มีหมดครับเครื่องดื่มก็มีแบบราคาถูกมาลองกันได้นะณเวลานี้พูดเลยการท่องเที่ยวไทยคึกคักมากนะทุกคนใครไม่มาเที่ยวไทยถือว่าเชยนะและจะพลาดโอกาสสำคัญในการเที่ยวเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะครับเตรียมตัว เตรียมตัวรอรับความจอยกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับหวังว่าจะชอบการอัปเดตสนามบินกันแบบนี้นะครับตอนนี้ตัวเลขเราใกล้แตะสิบล้านไปทุกทีแล้วครับสำหรับนักท่องเที่ยวเข้าไทยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับโอ้ยตอนนี้น้องๆกลุ่มนี้กำลังจะออกนะทุกครั้งนะก่อนจะจบคลิปนะฮะจะต้องมีผู้โดยสารที่ไม่เข้าก็ออกไม่ผ่านก็มานะฮะถือว่าบรรยากาศแบบนี้ไม่คาดคิดนะฮะแล้วจอยสุดๆเหมือนกันครับเอาละครับทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้าจริงๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ